สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs ไงนะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็น Chamelion Super Gamer นั่นเองนะครับ ก็คือตัวของ นี่เองนี่ ก็คือตัวกิ้งก่า Chamelion ของเราเนี่ยเองที่เป็นกล่องสุ่มที่เราเคยเห็น กันมาใน หลายเวอร์ชันนะฮะ ออกมา หก เจ็ด แปด เวอร์ชันแล้วมั้งเก้าแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นงานตัวใหญ่นั่นเองนะฮะ เป็น Super Gamer Chamelion Wazzapbaby อ่า นี่คือด้านหน้าไปแล้ว ตัวด้านรอบนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ ชุบ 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 อ่า ค่ะ เราจะมาแกะดูข้างใน ชุบ อ่า อันนี้เขาก็จะมีตัวใบปิด เป็นวิธีประกอบให้เราด้วยนะฮะ ก็คือมีใส่อะไรมั่ง แว่นตาหูเครื่องเกมอะไรยังไงนะฮะ ชึบ นี่ตัวในกล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้ อืม โอเค เดี๋ยวเรา เช็คของกันเลย ตัววัสดุมันน่าจะเป็นตัวเดียวกับตัวของอันเล็กเลยนะฮะ ก็คือเหมือนไม่ใช่เรซินนะ น่าจะเป็น พี วี ซี หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ อ่า เขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆมาให้ อันนี้เป็น อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้เป็นสายเกมนะฮะ มันจะเหมือนเป็นสปริง มาให้ นี่ อันนี้เป็นเหมือนจอย น่าจะเรซินนะฮะ หล่นผมว่า หล่นน่าจะแตกเหมือนกันนะ อันนี้ อันนี้ เป็น เหมือนตัวแว่นตานะฮะ นี่ อันนี้เป็น ตลับเกมเขาจะมีมาให้สามเกมนะฮะ นี่คือเป็น What's Up Family แล้วก็ What's Up Family แล้วก็ What's Up Family เหมือนกันทั้งสามตลับนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาแค่ตลับเดียวแล้วกัน อ่า อันนี้มีฐาน ก็ว่าน่าจะเป็นฐาน ฐานจะเป็นเหมือน เหล็กบุด้วยกำมะหยี่นะ อันนี้ก็อ่ะเป็นเหมือน เหมือนอะไรจอยป่ะ หรือหูมัน อ่าตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวเครื่องเกมนะฮะ โอเคเรียบร้อยครบหมดทุกส่วน ปิดกล่องก่อนนะฮะ เอ้ย เดี๋ยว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 ผมลืม ไอ้นี้ต้องใช้ โอเค วิธีประกอบนะครับมันก็จะมีเป็นตัว ตัวนี้ มันจะต่อเข้ากับ เดี๋ยวเรารีวิวทีละส่วนอันนี้คือ เป็นตัวเกมนะทำที่เขาทำเป็นเครื่องมาก็คือจะมีเขียวอ่อน เป็นเครื่องประมาณนี้ข้างล่างจะเป็นสีสีนี่แบบนี้ นะฮะสีรายละเอียดผมไม่แน่ใจว่าเรซินหรือว่าเป็น พี วี ซี ผมว่าน่าจะเรซินนะ อ่าอันนี้เป็น หูเขาปะอ่าเป็นตัวหู นี่หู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  หู เดี๋ยวนี่ไว้ข้างๆ อ่าแต่ตัวเนี้ยเหมือนจะไม่ใช่เรซิน หูเป็นแม่เหล็กนะฮะอันนี้คือมันจะดูดกันเข้าไปเลย หรือเป็นแม่หรือว่าเป็นเรซิน นี่ มีหู มีแว่นนี่ มันจะเป็นเหมือนกรอบใสๆนะฮะอันนี้ตัวสองขีดอยู่ด้านล่างนะฮะ ใส่ตรงไหนวะเดี๋ยวเห็นนะไม่ชัด ตัวนี้ปิดเข้ามาตรงดั้งตรงนี้ นี่ จะเป็นตัวแม่เหล็กดูดอยู่ตรงตรงดั้งของเขาเลยนะ นี่ เรียบร้อยอันนี้คือตัว อ่าแล้วเขาก็จะถือเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราต้องประกอบตัวเครื่องก่อน นะฮะ มันจะมีสองรูเสียบด้านหลัง นี่อันนี้กับอันนี้ แล้วอันนี้ ไปเสียบไหน ไม่รู้ มีข้างหน้าอ่าเสียบข้างหน้าอ๋อเป็นแม่เหล็กดูดเหรอ เหมือนจะเป็นแม่เหล็กดูดเหมือนกันฮะอันนี้คือเสียบกับจอยอีกด้านหนึ่ง นี่แบบนี้ ตัวนี้อีกข้างหนึ่งอ๋อเป็นเหมือนหูฟังฮะ มันจะไปต่อเข้ากับหูอีกข้างหนึ่งตรงนี้นี่ เรียบร้อย คร่าวๆจะประมาณนี้ นะฮะ ตัวเกมก็ถือที่มือเป็นแม่เหล็กดูดเหมือนกัน นี่เรียบร้อย โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ ก็คือตัว Chamelion เดี๋ยวเรา รีวิวตัวให้ดูก่อนดีกว่ามา นี่ ตัวนะฮะ ก็คือเสื้อจะขาย อ่า ใส่เป็นสีดำ What's Up Family แบบนี้ ตัวที่หน้าเนี่ยจะมีสวิตช์เหมือนเป็นตัว on off อยู่ที่ข้างแก้มนะฮะ อันนี้เป็น reset นี่อีกฝั่งหนึ่ง ตัวข้างหน้าเขาจะทำเขียนว่า Super Gamer ออกโทนสีเทาแบบนี้ นะฮะ แล้วก็ ตัวข้างหลังนี่จะทำเป็นโทนสีม่วงนะ สายฟ้าข้างบนเป็นสีชมพู หูจะ สองข้างสีไม่เหมือนกันเป็นฟ้ากับแดง จะเล่นโทนสีออกแบบหลายๆสีเหมือนกัน นะฮะ รองเท้าจะเป็นสีดำส้ม นี่ลักษณะประมาณนี้เลย ถือถือถืออยู่ผมก็กลัวเหมือนกัน <laughs> นี่ นะฮะ ตัวข้อต่อหลายๆส่วนมันจะเป็นแม่เหล็ก อันนี้ตามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คร่าวๆอย่างนี้ใส่แว่น ชุบ นะฮะ ตัวจอย ก็มันจะเหมือนกับตัวของ Super Famicom แหละ นี่ใส่ หูนี่ผมไม่แน่ใจว่าอ๋อใส่ได้ข้างเดียว มีข้างเดียวข้างนี้เลย นี่ มันก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ อันนี้ก็ เป็นตัวรอง อีกทีหนึ่ง ต้องใช้ด้านไหนอะ ด้านไหนก็ได้มั้ง นี่ ไม่ดูดนะ อืม หนึบเลย ความสูงของตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบเก้า เซนนะฮะ ถึงปลายจุกจุกข้างหลังอันเนี้ย ก็ถือว่าตัวค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ อันนี้อยู่ ยี่สิบเก้า เซนครับ นี่คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ กับตัว Chamelion นะฮะ Wazzapbaby กับ Super Gamer นั่นเอง ซึ่งใครตามซีรีส์กล่องสุ่มของชุดนี้อยู่ ผมว่าตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะ ถือว่าสวยแล้วก็เอาไปเล่นกับตัวแบบวางรวมๆๆๆกันเนี่ย น่าจะเท่แบบน่าสวยเลยแหละ วางในตู้รวมชั้นเดียวกันอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคฮะ วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูในวันนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะ กับ Wazzapbaby กับ Chamelion Super Gamer นั่นเอง โอเคฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube OHHO TOYs ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ